เดี๋ยวเอ้ย
ครูพิเศษนะครับ
ครับผม
ครูพิเศษนะครูพิเศษ
ครูพิเศษ
ชื่ออะไร
บอส
ชื่อบอสครับ
ครับผม
บอส
วันนี้ครับ
ชื่อโอ๊ตครับ
ชื่อโอ๊ตนะครับร้อนแรงอย่างกับไฟครับโอ้โหดูเสื้อดีก่อน จัดไปครับผม
100% นะครับ ยังไม่ได้เดี๋ยว พร้อมนะ จบ เฮ้ย
เดี๋ยว มาดิ เฮ้ย เดี๋ยว เอาไป โอ้ย โอ้ยโอ้ย เฮ้ย เฮ้ย เดี๋ยว
โอ๊ตใหญ่คำมันนุ่มมากโอ๊ตโอ๊ตหน้าดิโอ๊ต
เออ เฮ้ยเฮ้ย หมด 30 วิ30 วิ จัดไป
โอ๊ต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 ยันค้างโอ๊ตยันค้างไอ้น้องยันค้างยันค้างโอ๊ต
10 วิครับ10 วิ เออ หมดเวลาเฮ้
จับมือดิเปียวเปียว
เฮ้ยสุดยอดสุดยอด สุดยอดครับขอสัมภาษณ์หน่อยสัมภาษณ์หน่อยครับ สัมภาษณ์หน่อยครับ สัมภาษณ์ พูดไหวไหมครับ <laughs> รู้สึกยังไงครับ
เหนื่อยครับ
โอเคเหนื่อยนะครับผมมันไหม
มันครับ
มันครับโอ้ยคนนี้สุดยอดนะโอเคสุดยอดครับมันคนนี้ตบมือครับ
พูดอะไรยอดน้องชาย